คนภาคกลางคนชนชั้นปกครองในกรุงเทพนี่ก็ยังเหยียดว่าคนอีสานนี่บ่แม่นคนสยามนะเป็นคนลาว สาเหตุหลักๆการกบฏของคนในภาคอีสานใน ในช่วงของกบฏผีบุญก็คือหนึ่งก็คือความบ่พอใจของขุนนางท้องถิ่นสองก็คือความลำบากของราษฎรต่างๆที่ต้องส่งส่วย เสียส่วยให้แก่กรุงเทพเสียส่วยไปก็คือเสียส่วยให้เจ้านายเอาไปใส่เอาไปสวยคือซุมื้อนี่ล่ะพี่น้องก็คือกันกับซุมื้อนี่คือการเสียภาษีนี่ล่ะเสียส่วยสี่บาท ก็สิตกประมาณหมื่นหนึ่ง ซึ่งเงินจำนวนหมื่นหนึ่งเนี่ยถือว่าในสมัยสมัยปัจจุบันนี่ก็ยังว่าถือว่าเป็นจำนวนหลายนะแต่ปัจจุบันก็คือเสียภาษีนั่นล่ะเสียภาษีให้รัฐนี่หมื่นหนึ่งอีสานนี่จึงเป็นดินแดนแห่งการกดขี่ แห่งการถือเอารัดเอาเปรียบนะและผู้คน จึงได้ลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจรัฐในหลายๆเทื่อหลายๆครั้ง เอ่อสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรายการทั้งช่อง Skyline Channel เนาะ เอ่อผมว่าเอ่อ สิเล่ารายละเอียด เกี่ยวกับการเดินทางในลาวในเวียดนาม ให้พี่น้องฟังเป็นตอนๆไป ก็มีพี่น้องหลายคน ถามเข้ามาอยากให้ผมเล่า ประวัติ เกี่ยวกับกบฏผีบุญ ผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์หลายคน น่าสิฮู้จักดีเนาะเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับกบฏผีบุญหรือทางการ บางคนมันก็เอิ้นว่ากบฏผีบ้าผีบุญ นะซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ในภาคอีสานเกิดขึ้นในหลายจังหวัด ในภาคอีสานก่อนสิเล่าถึงเรื่องของกบฏผีบุญ สิพาพี่น้องไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่ากบฏ กบฏนี่หมายถึงผู้ที่ต้องการ ผู้ที่ก่อการและต้องการสิล้มล้างอำนาจ รัฐเนาะแต่ว่าเฮ็ดบ่สำเร็จแม่พี่น้อง เฮ็ดบ่สำเร็จถูกรัฐเข้าปราบปรามแล้วก็พ่ายแพ้ ฝ่ายรัฐจึงเอิ้นว่าฝ่ายกบฏ กบฏ ที่เกิดขึ้นในดินแดนภาคอีสานนี่ก็หลายเทื่อ หลายครั้งหลายคราว ถ้าเว้าถึงก็มีแต่กบฏ เสียงแก้วกบฏสาเกียรติงงกบฏเจ้าอนุวงศ์นี่ก็ น่าสิร่วม อยู่ในนี้ด้วยถึงแม้ว่าสิเกิดขึ้น ก็เกิดอยู่เวียงจันทน์ก็ตามแต่ว่าก็ รวบรวมไพร่พลในอีสานส่วนหนึ่ง แล้วมากบฏผีบุญนะ กบฏหมอลำต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในภาคอีสาน อีสานนี่มันเป็นดินแดนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบไหมพี่น้อง เป็นดินแดนที่ถูก ฝ่ายปกครองเอารัดเอาเปรียบ สร้างความบ่เป็นธรรมหลาย และก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนลาวซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ในภาคอีสานนี่จึงได้มีการก่อกบฏอีสานยังเป็นพื้นที่ต่อสู้ทางการเมือง อย่างเข้มข้นนะเป็นพื้นที่ของกลุ่มเสรีไทยเป็นพื้นที่ของนักศึกษาที่ ถูก รัฐบาลเผด็จการในช่วงที่ไทยปกครองระบอบเผด็จการทหารนักศึกษาทั้งหลายก็ล้วนหนีมาอยู่ภาคมาต่อสู้กับ ฝ่ายรัฐอยู่ภาคอีสาน และบางส่วนก็เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ที่นี่การเอารัดเอาเปรียบของกับคนในภาคอีสานนี่มันเกิดขึ้น ได้แนวใด มันเกิดขึ้นก็เพราะว่ารัฐ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองในกรุงเทพเนี่ย เพิ่นบ่ค่อยยอมรับ ว่าอีสานเนี่ย เป็นเป็นดินแดนในพระราชอาณาเขตนะ ถือว่าเป็นดินแดนลาว ปกครองก็แค่เป็นเมืองประเทศสลาดเนาะเป็นเมืองประเทศสลาด บ่บ่แม่นว่าดินแดนของพระราชอาณาเขตเก่า เพราะว่าเมืองชายแดนของกรุงศรีอยุธยา หรือว่ากรุงเทพนี่ก็คือ ถึงแค่โคราชเท่านั้น กายจากนั้นไปก็เป็นดินแดนของอาณาจักรล้านช้างซึ่งภายหลัง ได้แตกแยกกันแก่งแย่งกันเป็นใหญ่จนแตกเป็นออกเป็นสามอาณาจักรคืออาณาจักรล้านช้าง หลวงพระบางอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์และก็อาณาจักรล้านช้าง จำปาสักสมัยรัชกาลพระเจ้าตากสินได้ให้พระยาจักรีไปตีอาณาจักรล้านช้างแล้วก็ได้อาณาจักรล้านช้างทั้งสามเป็นเมืองขึ้นหรือเมืองประเทศสลาด ไทยก็เข้าไปปกครองดินแดนอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งกินพื้นที่ทั้งในประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยในเขตของภาคอีสานในปัจจุบันนี่เนาะ ก็ปกครองในฐานะเมืองประเทศสลาดต้องส่งส่วยบรรณาการ แก่ไทยโดยที่ว่าจิกำหนดว่าเป็นปีหนึ่งสามปีส่งส่วยคนส่วย นั่นส่วยนี่ไปจังซี่นะพอมาสมัยรัชกาลที่สามนี่ เจ้าอนุวงศ์ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครเวียงจันทน์และเป็น กษัตริย์อาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ได้ก่อการขึ้นเพื่อสิปลดแอก ออกจากสยามแต่เหตุการณ์บ่สำเร็จแหม ก็ได้ร่วมกับอาณาจักร ล้านช้างเวียงจันทน์กับอาณาจักรล้านช้างจำปาสักซึ่งตอนนั้นเจ้าราชราชบุตรโย ลูกชายของเจ้าอนุวงศ์ได้ไปครองอาณาจักรจำปาสัก แต่ว่า ก็เฮ็ดบ่สำเร็จทหารสยามก็เข้าปราบปรามและ ทำการลบล้างเผาเมืองเวียงจันทน์และบ่ให้เมืองเวียงจันทน์กลายเป็นเมืองอีกนะและ สยามก็นำดินแดน ที่เคยขึ้นกับอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์และอาณาจักรล้านช้างจำปาสักมาขึ้นตรงต่อกรุงเทพสมัยนั้น ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามเป็นต้นมาการเก็บส่วยซาอากรเนี่ย คนในภาคอีสานหรือคนในลาวนี่สิถูก ต้องส่งส่วยแหม ทุกคนต้องไปใช้แรงงาน เดือนหนึ่งไปใช้แรงงานให้หลวงสิบห้ามื้อถ้าบ่ ถ้าบ่ใช้แรงงานให้หลวงก็ต้องส่งส่วยเป็นอย่างอื่นแล้วก็กำหนดให้หัวเมืองนั้นหัวเมืองนี้ต้องส่งส่วยนั่นส่วยนี่นะเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่สามมีการค้าขายกับจีนนะและสินค้าพวกเครื่องเทศพวกงาช้างพวกนอแรดเป็นที่ต้องการของจีนหลายนะและพื้นที่ในภาคอีสานนะในลาวซึ่งเป็นพื้นที่เดิมของอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์กับอาณาจักรล้านช้างจำปาสักนี่ก็มีเครื่องเทศพวกนี้หลาย มีนอแรดเป็นซึ่งเป็นที่ต้องการของจีนมีพวกเครื่องเทศเช่น พวกผลเร็ว พวกผลเร็วแล้วก็ พวกของป่าจั่งซี้นะของป่าหลายและเป็นที่ต้องการเนาะ กำหนดให้เมืองนั้นเมืองนี้เช่นเมืองอ่าอัตตปือส่งส่งส่วยเป็นทองคำซี้เนาะ อ่าเมืองชัยภูมิก็ยังส่งส่วยเป็นทองคำนะช่องชัยภูมิแถวอ่าภูเขียวนี่ส่งส่วยเป็นทองคำส่งส่วยเป็นผลเร็วเป็นผ้าฝ้าย อ่าเป็นเงิน เป็นนอแรดเป็นงาช้าง หลายๆอย่างอ่าซึ่งกำหนดให้แต่ละท้องถิ่นนี่ส่งไปตามที่ อ่าท้องถิ่นนั้นๆมีหลายอ่าเมืองใดเมืองนั้นเมืองนี้มีหลายอันใดมีหลายก็ส่งส่วยอันนั้นโดยกำหนด อัตราส่งส่วยให้แต่ละคนบ่เท่ากันนะบางเมืองอ่าราษฎร อ่าบางคนส่งส่วยสี่บาทต่อปีอ่าบางเมืองอ่าเจ็ดบาท อ่าบางบางเมืองหกบาทจังซี้นะแล้วแต่เมืองแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์แล้วแต่อ่า แล้วแต่ฐานะทางเศรษฐกิจของแต่ละเมืองแหมอย่างเช่นเมืองอ่าจำปาสักเมืองคำทองน้อยเมืองคำทองใหญ่เมืองเขมราฐนี่ส่งส่วยเจ็ดบาทนะเมืองชัยภูมิเมืองร้อยเอ็ดเมืองสุรินทร์จังซี้ส่งส่วยสี่บาทจังซี้นะ มันก็ส่งส่วยแตกต่างกันไป ที่นี่ คนอีสานบ้านเฮาหรือว่าคนลาวเฮาแต่ก่อนนี่นะ อยู่ด้วย ส่วนหลายอยู่ด้วยบ่บ่ต้องใช้เงินแหมพี่น้อง ส่วนหลายเขาเจ้าอยู่ได้ด้วยบ่ต้องใช้เงินอ่าปลูกข้าวอืมปลูกผัก ล่าสัตว์หาของป่ากินโดยที่บ่ต้องใช้เงินแต่พอมีการส่งส่วย ซึ่งหลายคนนะก็บ่อยากไปส่งส่วยใช้แรงงานอยากอยู่กับครอบกับครัวอยากเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจั่งซี้นะผู้ใดบ่ส่งส่วยเป็นเงินก็ต้องไปใช้แรงงานเดือนหนึ่งสิบห้ามื้อ ปีหนึ่งก็หกเดือนจั่งซี้นะโดยที่บ่ได้หยังเลยไปชดใช้ไปใช้แรงงานให้รัฐ แต่ผู้ใดบ่ไปก็ต้องส่งส่วยเป็นเงินตามอัตราที่รัฐนั้นกำหนด นะส่วนหลายก็สิส่งส่วย ชายฉกรรจ์นี่สิเสียส่วยปีละสี่บาทนะพี่น้องลองคิดเบิ่งว่าสี่บาทแต่ก่อนนี่มันเป็นเงินจำนวนหลายเด้ นะสี่บาทนี่นะสมัยรัชกาลที่สี่มีการระบุว่าควายตัวหนึ่งสี่บาทนะสมัยรัชกาลที่ห้านี่ควายก็เพิ่มขึ้นหลายเพราะว่าหลังจากที่เฮ็ดสนธิสัญญาเบาลิงก็เฮ็ดให้ มีการส่งออกข้าวเป็นสินค้าออกและข้าวก็เป็นที่ต้องการ นะควายตัวหนึ่งเนี่ยสมัยรัชกาลที่ห้าน่ะสิตัวละประมาณ สิบสอง สิบสาม บาทล่ะ ลองเทียบกับเงินสี่บาทเบิ่งเด้อซุซุมื้อนี้นะพี่น้องสมมุติว่าอ่าควายในสมัยรัชกาลที่ห้าโตละสิบสองบาทเนาะ อ่า ราษฎรต้องส่งส่วยอ่าคนหนึ่งอ่ะสี่บาท อ่าควายเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ควายตัวหนึ่งก็สิประมาณตกประมาณเอาเฮาเฮาตีคร่าวๆว่าโตละอ่าโตละสี่หมื่นบ่ ลองตีคร่าวๆเบิ่งเอาเอาเป็นว่าโตละ สามหมื่น แล้วกันอ่าโตละ สามหมื่น เสียส่วยสี่บาท ก็สิตกประมาณหมื่นหนึ่ง ซึ่งเงินจำนวนหมื่นหนึ่งเนี่ยถือว่าในสมัยสมัยปัจจุบันนี่ก็ยังว่าถือว่าเป็นจำนวนหลายนะแต่ ถ้าเทียบกับสมัยปัจจุบันต้องเสียส่วย แต่ปัจจุบันก็คือเสียภาษีนั่นแหละเสียภาษีให้รัฐนี่หมื่นหนึ่งแต่ก่อนเนี่ย ถ้าบ่ไปใช้แรงงานต้องเสียส่วยสี่บาทนะ มันก็เกิดความทุกข์ยากเกิดความลำบากเพราะว่าราษฎรต้องไปขนขวาย ต้องไปรับจ้างต้องไปหาของป่ามาขายเพื่อสิเอาเงินนั่น ไปเสียส่วยให้หลวง ต่างคนต่างดิ้นรนไปหาเงินหา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพื่อสิ ไปขายเอาเงินมาเสียส่วยให้หลวงแหม อีกอย่างหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการปฏิรูปการปกครอง ปรับเปลี่ยนการปกครอง ต่างๆตั้งเป็นมณฑลเทศาภิบาล มันมีมณฑล มณฑลลาวฝ่ายเหนือมณฑลลาวฝ่ายตะวันออกมณฑลลาวฝ่ายกลางเนาะเพิ่นก็มีการ จัดแบ่ง ดินแดน ล้านช้างแต่เก่าเนี่ย ให้เป็นมณฑลนั่นมณฑลนี่พอมีกรณีพิพาทกับฝรั่งเศสมีการปักปันเขตแดน แล้วก็แบ่งอาณาจักรล้านช้างออกเอาเอาแม่น้ำโขงนี่เป็นเส้นกั้นเขตแดนเนาะ เพิ่นก็มีการปรับเปลี่ยนมณฑลอ่า อ่ามณฑล ลาวฝ่ายเหนือก็เปลี่ยนเป็นมณฑลลาวพวนเนาะ มณฑล ลาวฝ่ายกลางก็เป็นมณฑลลาวกลาง เอ่อ มณฑล อ่า ลาวฝ่ายตะวันออก เฉียงเหนือ ก็เป็นมณฑลลาวกาวจังซี่นะแล้วภายหลังก็มีการเปลี่ยนชื่อมณฑล ลาวพวนเป็นก็เป็นมณฑลอุดร มณฑลลาวกลางก็เป็นมณฑลนครราชสีมา เออ มณฑล ลาวกาวก็เป็นมณฑลอุบลแล้วก็มณฑลร้อยเอ็ดจังซี่นะเพิ่นมีการปรับเปลี่ยน การปฏิรูปการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดินระบอบ เทศาภิบาลเนี่ยมีการ ส่งข้าหลวงจากกรุงเทพเข้าไปเข้าไปปกครองในหัวเมืองต่างๆแม้แล้วก็มีการไปจัดเก็บภาษีเอง ส่งผลให้ ข้าราชการท้องถิ่นก็บ่พอใจเพราะว่าได้เงินน้อย ส่วยทั้งหลายก็ถูกเก็บโดยข้าหลวงโดยข้าราชการที่ส่งไปจากกรุงเทพ การบริหารจัดการแผ่นดินการปกครองก็ถูกควบคุม โดยข้าหลวง โดยข้าราชการที่ส่งไปจากกรุงเทพแหมก็สร้างความบ่พอใจให้กับข้าราชการท้องถิ่นเช่นเงิน เงินส่วยที่เก็บไปสี่บาทนี่นะ เงินส่วยที่เก็บไปสี่บาทข้าราชการท้องถิ่น เจ็ดแปด ตำแหน่งนี่สิได้ไปแค่ห้าสิบถึงหกสิบสตางค์เท่านั้น อีกสามบาทห้าสิบนี่ส่งไปกรุงเทพ มันเป็นเงินจำนวนที่น้อยแหละก็ส่ง มันส่งผลให้ข้าราชการท้องถิ่นบ่พอใจ นะแล้วก็ให้เกิด การก่อเกิดให้เกิดก่อเกิดกบฏขึ้นมา ที่นี่สาเหตุหลักๆการก่อก่อการกบฏ ของคนในภาคอีสานใน ในช่วงของกบฏผีบุญก็คือหนึ่งก็คือความบ่พอใจของขุนนางท้องถิ่นที่ถูกรวบอำนาจ ที่ถูก ตัดรอนอำนาจ แล้วก็เอาผลประโยชน์จากขุนนางท้องถิ่นเข้าสู่ส่วนกลางสองก็คือความลำบากของราษฎรต่างๆที่ต้องส่งส่วย เสียส่วยให้แก่กรุงเทพ โดยที่เจ้าของบ่ได้รับผลตอบแทนหยังเงินที่เก็บไปเจ้านายก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆนานาบ่ได้เอากลับมาพัฒนาท้องถิ่นบ่ได้เอามาช่วยเหลือหยังนะแต่ก่อนก็คือเสียส่วยไปก็คือเสียส่วยให้เจ้านายเอาไปใช้เอาไปสวยนั่นเองเสียส่วยให้บางกอก ก็คือซุมื้อนี่ล่ะพี่น้องก็คือกันกับซุมื้อนี่คือการเสียภาษีนี่ล่ะ เสียภาษีต่างๆอ่าก็ยังเป็นอ่าการปกครองแบบร่วมศูนย์อำนาจนะ เงินภาษีต่างๆก็ถูกดูดไปกรุงเทพแล้วก็ถูกเอาไปพัฒนากรุงเทพนะส่วนหนึ่งก็จังกระจายให้ต่างจังหวัด เป็นการอ่า ปกครองแบบร่วมศูนย์อำนาจแหม นะร่วมศูนย์ทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการปกครองต่างๆก็ไปอยู่แถวกรุงเทพเบิด พี่น้องหลายคนอาจจะคิดว่ากบฏผีบุญมีเกิดแต่อยู่แต่อุบลแต่ว่าเรื่องราวของกบฏผีบุญนี่เกิดขึ้น นะใน แถบในแผ่นดินอีสาน หลายสิบจังหวัดแล้วก็ในฝั่งลาวพร้อมเนาะ ซึ่งมีหลายกลุ่มหลายก้อน ที่เอิ้นกันกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มกบฏบุญจันทร์ กลุ่มบุญจันทร์นี่เป็น กลุ่มที่ก่อตัวที่เมืองขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษในปัจจุบันนี่ก่อตัวที่ขุขันธ์และกลุ่มกลุ่มที่มีอำนาจหลายที่สุดก็คือกลุ่มองค์มั่น กลุ่มองค์มั่นนี่มีฐานอำนาจอยู่ที่จังหวัดอุบลเนาะก่อโตอยู่ที่เมืองเขมราฐนะเป้าหมายก็คือสิเข้ายึดเมืองอุบลนั่นเองเออนอกจากนี้แล้วฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงซึ่งเป็นฝั่งลาวในปัจจุบันนี่ก็มี การก่อกบฏขึ้นคือกัน โดยผู้นำกลุ่ม ก็คือ องค์แก้วกับองค์กรมดำนะซึ่ง มีสัมพันธ์ชิดเชื้อกับกลุ่มองค์มั่นกลุ่มนี้ ก็มีความต้องการที่สิปลดแอกออกจากฝรั่งเศส ต้องการสิขับไล่ฝรั่งเศส ออกจากดินแดนลาวกลุ่มองค์มั่น ก็มี เป้าหมายก็คือต้องการขับไล่ไทยออกจาก ดินแดนลาวคือกันนะดินแดนลาวฝั่งขวา ก็คือฝั่งอีสานนี่เนาะต่าง คนก็ต่างมีอุดมการณ์เช่นเดียวกัน อ่าแล้วก็กลุ่มจานเข้มกลุ่มจานเข้มนี่ก็อยู่ที่สกลนคร นะ แล้วก็ยังมีกลุ่มย่อยๆอีกหลายกลุ่มในกลุ่มองค์เหล็กนะกลุ่มองค์คุดนะ กลุ่มองค์ศรีอริยเมตไตรกลุ่มองค์นั่นองค์องค์นี่นะ อ่ากบฏผีบุญที่เขาเอิ้นกันนี่ก็โตในหลายจังหวัดนะมีจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดสกลนครจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดโคราชจังหวัดขอนแก่นสิเนาะมันมีก่อโตขึ้นประมาณสิบสองถึงสิบสาม อ่าเมืองสิบสองจังหวัดนี่ที่ก่อโตถึงว่ามันมีหลาย หลายกลุ่มหลายก้อนแม้ต่างกลุ่มก็อ้างว่าโตเป็นอ่าพญาธรรมิกราชแน่ เป็นท้าวอินแปงแน่พญาอินแน่ อ่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรแน่สิมาโปรดชาวบ้านชาวเมืองเฮ็ดให้ชาวเมืองพ้นทุกข์ อ่า บ่เดือดบ่ร้อนคือสมัยปัจจุบันนี่นะคนก็เข้าร่วมเพราะหวังว่าชีวิตความเป็นอยู่สิดีขึ้นบางคนก็หวังในลาภในเงินในทองว่าสิเสกหินแห่ให้เป็นเงินเป็นคำนะก็เข้าร่วม อืม อ่ากลุ่มที่พยายามลุกขึ้นต่อต้านอำนาจรัฐนี่เนาะ อ่าเพิ่นก็มีเป้าประสงค์ต่างๆกันอืม แล้วก็วิธีการของเพิ่นก็คืออ่าเพิ่นสิบอกว่าอ่าดินแดนลาวดินแดนอีสานนี่มันเกิดทุกข์เข็ญ อ่าสิมีพระศรีอริยเมตไตร มา ปลดปล่อยคนในภาคอีสานคนลาวฝั่งลาวเฮานี่ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ บ่ทุกข์บ่ยากคือจังซุมื้อนี่ดินหินจังซี่น่ะเอามาก็สิเสกให้เป็นทองให้เป็นเงิน เอ่อ มีการปลุกกระแสสร้างกระแสไปนะเฮ็ดให้คนเชื่อว่า สิมีพญาธรรมิกราชเกิดขึ้นสิเฮ็ดให้ ดินแดนอีสานสิให้คนลาว อยู่ดีมีสุขคือแต่เก่าแต่ก่อนคือสมัยที่มี พญาธรรมิกราชมีกษัตริย์ที่ ทรงทศพิธราชธรรมปกครองบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข กลุ่มหลายกลุ่มก็มีความเป้าประสงค์ต่างกันออกไปกลุ่มองค์มั่นนี่มี รู้สึกว่าเป็นกลุ่มที่มีอำนาจหลายสุดและมีเป้าประสงค์ที่สิขจัดอำนาจของไทยสยามออกไป และพยายามสิไล่ ขับไล่พวกไทยสยามนี่ออกไปจากพื้นแผ่นดินลาว ลากากลุ่มองค์มั่นนี่ก็สิสถาปนาสิเข้าไปนั่งปกครองเมืองเวียงจันทน์ ให้สำเร็จรุ่น เข้าปกครองเมืองอุบลจังซี่นะ แล้วก็ให้ผู้นั้นผู้นี้เข้าปกครองเมืองในภาคอีสานกลุ่มบุญจันทร์ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดนี่ก็ ต้องการที่สิทวงคืนตำแหน่งเจ้าเมืองขุขันธ์ เพราะว่าบุญจันทร์นี่เป็น ลูกชายของเจ้าเมืองขุขันธ์องค์กรและบ่พอใจที่เจ้าของบ่ได้ตำแหน่งเจ้าเมืองขุขันธ์ ก็เลยก่อการ สิ ยึดเอาเมืองขุขันธ์คืนนอกจากนี้ยังต่อต้านอำนาจรัฐต้องการ เฮ็ดให้ ชาวบ้านชาวเมืองอยู่ดีกินดีแล้วบ่พอใจที่รัฐเก็บส่วยภาษี เก็บส่วยภาษี อ่าหลายแล้วก็ ริดรอนอำนาจของผู้ปกครองท้องถิ่นแหมก็มีการ ก่อโตขึ้นมาหลายกลุ่มที่นี่ การปราบปรามกบฏผีบุญนี่ก็ โดยส่วนใหญ่ก็สิอยู่ในบังคับบัญชาของกรมขุนสรรพสิทธิประสงค์ ซึ่งเป็นข้าหลวง ใหญ่เนี่ยอยู่เมืองอุบลนี่เนาะเพิ่นก็มีคำสั่งให้ปราบปราม แล้วก็มีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ มาจากกรุงเทพ เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย เข้ามาปราบปราม มีการปราบปรามสองกลุ่มสามกลุ่มใหญ่ๆคือกบฏบุญจันทร์ กับ กลุ่มของบุญจันทร์กับกลุ่มกลุ่มขององค์มั่นซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลสูงนี่นะ ก็เนื่องด้วยว่าทางการสยามก็ใช้อาวุธที่ทันสมัยกว่าพวกกลุ่มกบฏต่างๆก็เป็นชาวบ้าน ที่ใส่ปืนคาบศิลาแน่ใส่ดาบแน่ใส่จอบใส่เสียมแน่เขามาร่วมก็เป็นอาวุธที่บ่ทันสมัยก็ถูก ปราบปรามลงได้เนาะกลุ่มของ บุญจันทร์นี่ก็ ก็ใส่อาวุธยุทโธปกรณ์จากกรุงเทพและทหารจากกรุงเทพร้อยนายเขามาปราบ บุญจันทร์ก็ถูกยิงตาย วันนี้กลุ่มก็สลายออกไปของกลุ่มขององค์มั่นนี่ก็ เป็นกลุ่มที่มีอำนาจภายหลังก็มีคนเขามาร่วมหลายก็ถูกปราบปราม ลง คนตายไปหลายนะอยู่ที่อุบลโดยที่โดยเฉพาะที่อยู่บ้านสะพือเนี่ยอำเภอตะการพืชผลเนี่ย เป็นสนามรบ นะสนามรบที่ใช้ในการปราบปรามกลุ่มขององค์มั่นนี่ก็ ฆ่าคนไปหลายนะว่าสามถึงสี่ร้อยคนแล้วก็มีการจับตัวพวก กบฏผีบุญนี่พวกที่ตั้งตนเป็นองค์นั่นองค์นี่ก็ถูกประหารชีวิตนะ และพวกอื่นๆหัวหน้าอื่นก็ถูกจับ ขัง บางคนก็ถูกจำขังตลอดชีวิตนะการปราบปรามของกบฏผีบุญนี่ก็ สิ้นสุดลงเนาะแต่ว่าก็สร้างความบ่พอใจให้ประชาชน แล้วก็ยังมีการลุกฮือขึ้นหลายเทื่อเนาะ อันนี้คือเรื่องเล่าของ กบฏผีบุญแท้ที่จริงแล้ว ผู้ที่เพิ่นลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจรัฐเนี่ยเพิ่นสิเอิ้นเจ้าของว่าเป็นผู้มีบุญ เป็นผู้มีบุญ เป็นพญาธรรมิกราชที่สิเข้ามา ปลดแอก ให้คนลาวในภาคอีสานเฮานี่ บ่ต้องขึ้นกับสยาม ปลดแอก ให้ ราษฎรอยู่ดีมีสุขสิมาเสกหินเสกทรายจั่งซี้นะเอ่อมันมันก็เป็นเรื่องที่เว้าไปเพื่อให้คนเข้ามาร่วมกับเจ้าของแหมภายหลังหลังภายหลังการปราบปรามรัฐก็พยายามจับพวกนี้เขาเข้าสู่ลานประหารและประหารชีวิตให้ราษฎรเห็นบ่ให้เห็นเป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็เอิ้นชื่อนี่ว่ากบฏผีบุญ บางคนก็เอิ้นว่ากบฏผีบ้าผีบุญตั้งชื่อเพื่อให้คนเนี่ยดูดูถูกแหมว่าเป็น กลุ่มที่ลุกขึ้นมาต่อต้านเป็นพวกผีบ้าเป็นพวกแอบอ้างฤทธิเดช นะแท้ๆที่จริงของ เนื้อในของการ ลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจรัฐของกบฏผู้มีบุญนี่ก็คือเป็นความเดือดร้อน ของประชาชนที่ต้องส่งส่วยเสียส่วยหาเงินส่งส่วยเสียภาษีนั่นแหละแต่เก่านั่นนะอืมแล้วก็ผู้ปกครองท้องถิ่นก็ถูกริดรอนอำนาจนะทางด้านการปกครอง แล้วก็ทั้ง ทางด้านเศรษฐกิจแหมก็มีการเก็บส่วยส่งไปกรุงเทพนะเงินค้ำก็ทั้งหลายก็ถูกส่งไปกรุงเทพมันก็คือปัจจุบันนี่พี่น้องมันบ่ได้ต่างกันว่าการรัฐประหารแต่ละครั้งนะก็คือการยึดอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางการร่วมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะผู้ปกครองในกรุงเทพบ่พอใจ ก็มีก่อเกิดรัฐประหารเพื่อยึดเอาผลประโยชน์เข้าสู่กรุงเทพ แล้วก็มีการลิดรอนอำนาจท้องถิ่นต่างๆนานามีการแต่งตั้งผู้นั้นผู้นี้ดำรงตำแหน่งนั้นนี่การกระจายอำนาจส่วนท้องถิ่นก็เริ่มน้อยลง ผลประโยชน์ในเรื่องของภาษีก็ถือเก็บไปกรุงเทพแล้วก็ถือเอาไปพัฒนา กรุงเทพเหลือนั่นก็จังส่งให้จากต่างจังหวัดได้พัฒนา คน กรุงเทพ ส่วนหลายเพิ่นก็สิว่าเพิ่นเป็นบ้านเมืองที่เจริญกว่าคนในต่างจังหวัดด้วยเหตุที่ว่าผลประโยชน์ต่างๆก็ถูกส่งไปกรุงเทพอีหยังทั้งหลายแหล่ ก็ล้วนไปอยู่ในจุดที่ศูนย์กลางแหม อืมก็เป็นการเอาเปรียบ ในขณะที่ ต่างจังหวัดหรือเขตบ้านนอกบ้านนาก็ต้องเสียภาษีเช่นเดียวกันกับคนกรุงเทพคือกันแต่ว่ากรุงเทพกลับได้รับการพัฒนา หลายคนยังมองว่าโอ้ต่างจังหวัด บ่ควรมี รถไฟความเร็วสูงดอก นะ แล้วกรุงเทพคือมีได้กรุงเทพคือมี บี ที เอส กรุงเทพคือมีรถไฟใต้ดินกรุงเทพคือมี สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหลายๆคนอาจอาจสิไปศึกษาเรื่องราวของกบฏผีบุญหรือกบฏอื่นๆที่ก่อเกิดในภาคอีสาน เป็นการลุกขึ้นมาต่อสู้ ต่อสู้เพื่อ ต่อสู้กับความอยุติธรรมความบ่เป็นธรรม การเอารัดเอาเปรียบ ที่เกิดขึ้นในดินแดนอีสานเนาะ คนอีสานในดินแดนอีสานนี่จึงถือว่าเป็นดินแดนของนักสู้ เป็นดินแดนของเสรีชนที่ต้องการความยุติธรรมที่ต้องการเสรีภาพแหมพี่น้อง พี่น้องลองไปศึกษาเบิ่งเด้อดินแดนอีสานนี่ล่ะคือดินแดนของคน ที่เป็นนักต่อสู้ ก็เป็นเรื่องราวที่คนรุ่นใหม่ควรไปศึกษาให้ดีถึงการกดขี่ข่มเหง ต่างๆของคนในภาคอีสาน แล้วก็ ด้วย ด้วยที่รัฐไทยแต่ก่อนนี่มองอีสานว่า มองอีสานว่าบ่แม่นดินแดนของสยามเป็นดินแดนลาวดินแดนประเทศสลาดนะมองคนอีสานว่าบ่แม่นคนสยามเป็นคนลาวแล้วก็เหยียดคนอีสาน คนในภาคอีสานต่างๆนานาว่าบักลาวบักนั่นบักนี่เป็นดินแดนที่ล้าหลังบ่เจริญ ความเจริญต่างๆก็อยู่ในกรุงเทพ ส่วยสาอากรก็เก็บจากคนอีสานคนในภาคอีสานคนละสี่บาทคนละเจ็ดบาท เข้าไป ในกรุงเทพเข้าไป พัฒนากรุงเทพให้เจริญนะเป็นการเอาเปรียบโดยที่เงินส่วยสาอากรต่างๆที่เก็บไปก็บ่ได้เคยเอามาพัฒนาท้องถิ่นแดนอีสานเลย ฉะนั้นอีสานนี่จึงเป็นดินแดนแห่งการกดขี่แห่งการถือเอารัดเอาเปรียบนะและผู้คน จึงได้ลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจรัฐในหลายๆเทื่อหลายๆครั้งนะก็เกิดขึ้นล้วนเกิดขึ้นในภาคอีสานอยากฝากให้พี่น้องๆ เข้าไป ศึกษาเบิ่งนะอยากให้พี่น้องไปศึกษาเรื่องราว การลุกขึ้นต่อต้านอำนาจรัฐในภาคอีสานนี่สิเห็นถึงความ ยุติธรรมในหลายด้าน นะการด่าว่าบักลาวอีลาวนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่ง ของคนกรุงเทพนะที่ดูถูก นะแต่ก่อนนี่บ่นับอีสาน เป็นเป็นคนไทยว่าเถาะ พวกนี้เป็นคนลาว เป็นส่วนหนึ่งแค่เป็นเมืองประเทศสลาดแต่เก่าแต่ว่าการเข้ามาล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสก็เฮ็ดให้ ต้องพยายามรับ คนพวกนี้เข้ามาอยู่ในพระราชอาณาเขตแค่นั้นแต่ลึกๆเบื้องลึกคนภาคกลางคนชนชั้นปกครองในกรุงเทพนี่ก็ยังเหยียดว่าคนอีสานนี่บ่แม่นคนสยามนะเป็นคนลาว